นี่ค่ะพี่น้อง พริกหอมแดงกระเทียมข่าของเราได้ที่แล้วนะคะพี่น้องนี่อู้
จ้ะโอ
ควัน้ขึ้น
ปลาร้า
ปลาร้าปลากะดี
อุ้ย อุ้ย อืมวันนี้มีผักเยอะมาก
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคิดอยากกินปลานึ่งแจ่วนะคะพี่น้องมื้อนี้เราได้ปลาส้มปลาตะเพียนมีไข่แบบกลางหลายๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้อุ้ย
อืม กลางไม่ไหล
นี่ผักของเราก็เตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ
โอเค
เอาปลาลงเลย
จ้ะ
ปึ๊บ
อืม
ปลาตะเพียนมีไข่ด้วยนะ
จ้ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราสิเอาไปนึ่งเนาะค่ะตัวนี้ ระหว่างที่เราเอาไปนึ่งเรามาตำแจ่วกันค่ะมาค่ะพี่น้องอ่ะทำแจ่วข่ากันค่ะเอาไว้กินกับปลานึ่งของเราเนาะค่ะ ใส่ข่าลงไปค่ะพี่น้อง ข่า หอมแดง อืม กระเทียม พริกเด้อค่ะพี่น้องใครมักเผ็ดบ่เผ็ดก็ตามชอบเลยเด้อค่ะตัวนี้
จ้า
น้ำเปล่าลงไปจ้า
ให้มันสุกเร็วใช่ไหม
แม่นสุก
โอ
ให้เพิ่นสุกเนาะค่ะ
้
คั่วจนหอมเลยเด้อค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นแบบมีความไหม้นิดนึงอะนะ
อืม ไม่ไหม้เกรียมๆจักหน่อยเนาะ
อืม
สีก็สีได้สวยแล้วก็ ก็จะได้หอมด้วยอืม
หอมๆนำแม่น
อืม
คุณดาเคยกินแล้วเด้เนาะสูตรแจ่วข่า
ใช่เคยกินแล้วอร่อยมากข้าวเหนียวร้อนๆใช่เจ้าค่ะนักกล้าม
แจ่วข่านัก แจ่วข่านักกล้าม เพราะว่าตำ
ตำโจ้นว่ะ
เพราะว่าตำจนกล้ามขึ้นพี่น้อง่
<laughs> ใช อืม คั่วไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ปุดๆเลยนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
พริกหอมแดงกระเทียมข่าของเราได้ที่แล้วนะคะพี่น้องนี่อู้
จ้ะ โอ
ควัน้ขึ้นเลยจ้าอ่ะ มาตำกันเลยค่ะพี่น้องไปเลย
อื ม
บ่ได้เอาครกหินมาเด้อจ้ะมื้อนี้
ร้อนๆจ้ะ อืม โอ้
โอ้ควันอายหามๆเลย
นี่
หอม
ใช่
อันนี้เฮ็ด ยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้อพี่น้อง
แมน
สูตรนี้แบบว่ากินกับข้าวเหนียวซื่อๆก็แซ่บเด้ค่ะแจ่ว
ข้าวเหนียวหมดติบบอกเขาเอิ้น
แม่น ตุ้ยกินไปเรื่อยมันเพลินนะ
ใช่
จนเบิดติ๊บ
เขาก็ชอบเด้กินอันแจ่วข่าเนี่ย
โอ้ อู้หลายเดะนี่
ใช่
เออ
เดี๋ยวเอาไปแบ่งพ่อกับแม่
ว่าสิเฮ็ด พอส่ำหนึ่งนะมันผัด
อือฮึ
มือหนักอีกล่ะ เฮ็ดยามใดก็หลายคือเก่าพี่น้อง
<chuckles>
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนข้างก่อน
อืม เมนูแจ่วนักกราบ
ตำหลายจนกล้ามขึ้นบ่
<chuckles> เออ
โอ้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง อืม ประมาณนี้นะ
จ้า
ปรุงจ้าแบบนี้ ผงนัว
โอ
ขาดไม่ได้
้ ปลาร้าโอ้ย
ปลาร้าปลากะดีเป็นโตเลยพี่น้อง
เป็นตอนๆเลยจ้าอุ้ย
เอาน้ำลงหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
อืม
ปลา
อืม
เราอยากได้น้ำแจ่วนะ
จ้ะ จ้ะ
ใส่ปลาร้าขวดด้วย
โอ้ ขอข้าวเหนียวหน่อยจ้ะคุณหมวย
ถึงเวลา
<laughs>
ยั่วจ้า
อืม
โอ้สี
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง อืม
อื้อหือ น่ากินแบบเป็นตาตุ๋ยแห้ง
อ้าว เป็นไงจ๊ะ
อืมแซ่บ เผ็ดมากแต่ว่าอร่อยมากอืมหอมนัว
อือหือ
เอ้า
อืม
อื้อหือพี่น้อง
ตักใส่ถ้วยจ้า
โอ้โห
อืม
นี่ แซ่บ อืม
อุ้ย ถือติบข้าวเหนียวมาได้จ้ะพี่น้อง
แม่น
มาจ้ำกับคุณหมวยนะจ๊ะ
<laughs> มาจ้ำนำกันพี่น้อง
อืม
แซ่บ นี่
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องแจ่วข่าของเราเดี๋ยวเราท่าปลาสุกเราสิไปกินกันเลยจ้า
โอเคค่ะ